อ็อกเล็กเชมเบอร์เลนยืดอกรับอยากจะเป็นเดอบรอยน์ 2.0 บุกให้แหลกแลก3แต้มคาดการณ์11ตัวจริง Liverpool ฟัดเซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนวันนี้ เทรนวางเป้ากด 15 แต้มท้ายค่อยลุ้นบทสรุปของหงแดง Liverpool ครอปหวังจะเห็น2สตาร์ Liverpool โชว์ฟอร์มเก่งในสั้นหน้า บอส Liverpool ยันฟิลิปหายเจ็บพร้อมบู๊เซาท์แฮมป์ตันในค่ำคืนวันนี้อย่างแน่นอน
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวทางอเล็ก อ็อกเล็ก แชมเบอร์เลนกองกลางของทาง Liverpool เปิดใจมาว่าแม้จะเป็นคู่แข่งชิงดีชิงเด่นกับทางแมนซิตี้แต่กับผู้เล่นในทีมนั้นที่เขาประทับใจฝีเท้าคงจะเป็นข้อยกเว้นโดยเฉพาะเพลย์เมคเกอร์เควิน เดอบรอยน์ซึ่งเขาพยายามศึกษาวิธีการเล่นและก็ปรับมาใช้กับตนเอง โดยกองกลางที่เจ็บปีรายนี้เจอปัญหาการบาดเจ็บรบกวนอย่างต่อเนื่องจนแทบจะไม่ได้ลงเล่นกับทางหงส์แดง Liverpool ในช่วง 2 ปีหลังมานี้จนเกิดกระแสโดนขายทิ้งให้กับทางเลสเตอร์หรือเซาท์แฮมป์ตันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามดีกรีทีมชาติอังกฤษได้เปิดใจมาว่าไม่ได้นอนนับเงินไหลเข้าบัญชีไปวันๆแต่กำลังพัฒนาศักยภาพฝีเท้าของตนเองอยู่ โดยตั้งใจจะเล่นให้ได้แบบทาง KDB โดยเดอบรอยน์นั้นคือผู้เล่นคนหนึ่งที่ผมศึกษาวิธีการเล่นดูว่าหมอนั่นนั้นทำผลงานเป็นกอบเป็นกำอย่างไรเป็นหนึ่งในแข้ง ครูแล้วก็ว่าได้ก็ไม่แปลกใจที่สถิติเขาเด่นแบบนั้น เขาคือหนึ่งในคนที่ผมชอบอยู่แล้วพยายามเล่นให้ได้แบบนั้นในความได้เปรียบเวลาที่หมอนั่นพลิกบอลการเลี้ยงบอลควบขึ้นหน้าเวลาต้องค้ำกองหน้าหรือทางออกด้านข้างครอสบอลสวยๆหรือวิ่งตามช่องข้าพูดได้เลยว่าเขาคือผู้เล่นที่ทรงประสิทธิภาพนะและเป็นหนึ่งในคนที่ผมอยากจะเล่นได้เหมือนเขาหากได้รับโอกาสในการลงตำแหน่งเดียวกัน โดยความแตกต่างระหว่างผมกับเขานั้นคงเป็นเรื่องของคุณภาพที่พี่แกเป็นสินค้าขึ้นห้างพร้อมใช้งานสิ่งนั้นทำให้เควินพิเศษกว่าใครเพื่อนเลยนะ ซึ่งมิดฟิลด์ผู้เล่นไปได้แค่ 14 นัดทุกรายการในซีซั่นนี้มีแค่1แอสซิสต์หนสุดท้ายที่เล่นตัวจริงในเกมลีกคือนัดที่แพ้เบิร์นลีย์ไป 0-1 คาแอนฟิลด์ไปวันที่ 21 มกราคมที่ผ่านมา หลังจากที่ทำได้แค่เก็บผลเสมอใน 2 เกมหลังสุดนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหงส์แดง Liverpool จะเป็นอย่างมากเลยนะจะต้องเก็บ 3 แต้มให้จงได้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในคืนวันนี้ที่มีคิวเปิดรังแอนฟิลด์รับมือกับทางเซาท์แฮมป์ตันเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นท็อปโฟร์และนี่คือแผนการเล่นและก็โฉมหน้า 11 ตัวจริงของ 2 รูปแบบกุนซือเจเก้นคล็อปอาจจะเลือกใช้สำหรับเกมนี้โดยอ้างอิงจากเว็บไซต์ thisisanfield.com โดยเรามาเริ่มจาก 1 กันก่อนก็แล้วกัน ยึดแผนจากเดิมเกมแดงเดือด นี่คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ทางคล็อปเลือกเอาไว้สำหรับเกมแดงเดือดที่เจอกับทางแมนยูเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนที่การแข่งขันจะถูกเลื่อนออกไปโดยมาในระบบ 4-3-3 ของที่เขาถนัดเลยซึ่งในแผงหลังจะได้นาธาเนียลฟิลิปหายเจ็บกลับมายืนเซนเตอร์แบ็กคู่กับทางโอซานคาบักโดยที่แบ็กซ้ายและแบ็กขวาเป็นแอนดี้โรเบอร์สันและก็เทนสเตอร์อาร์โนเหมือนเดิมเช่นเดียวกับทางอลิสันเบเกอร์ในตำแหน่งผู้รักษาประตูของพวกเขานั่นเอง ส่วนแดนกลางนั้นก็จะเป็นฟาบินโญจะกลับมายืนเป็นตัวจริงกันอีกครั้งขนาบข้างด้วยเจมมินเนอร์และก็เดียโก้อัลคันตาราส่วนแนวรุกก็มี3ประสานอย่างทาง Mohamed Salah โรเบโตฟิมิโนและก็ซาดิโอมาเน่คอยล่าตาข่ายโดยในรายของซาลาห์นั้นมีสถิติยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากมายในการเจอกับทางเซาแธมป์ตันโดยทำได้ถึง7ประตูจากทั้งหมด7เกมลีกที่โดนกับทางนักบุญซึ่งก็รวมถึง5ประตูจาก3เกมที่แอนฟิลด์กันอีกด้วย ต่อมาแผนที่2ก็จะเป็นจัด4ตัวรุกล่า3แต้ม โดยการที่คู่แข่งเซาแธมป์ตันนั้นเป็นทีมที่มีสถิติเกมรับย่ำแย่ที่สุดในรอบช่วง6เกมหลังสุดคือเสียไปทั้งหมด15ประตูดังนั้นมันก็มีความเป็นไปได้ที่ครอบนี้จะใช้4ผู้เล่นตัวรุกลงเล่นพร้อมกันตั้งแต่วินาทีแรกในระบบ 4-2-3-1 โดยจะให้ดิโก้โชต้าสตาร์ทตัวจริงตำแหน่งหน้าเป้ามีซาร่ากับทางมาเน่ลากเลื้อยตรงริมเส้นและก็ฟิมิโน่คอยทำเกมอยู่ด้านหลัง หากคล็อปเลือกใช้แผนนี้แดนกลางมิลเนอร์มีแววหลุดเป็นสำรองโดยที่ฟาบินโญ่กับทางเจโก้นั้นน่าจะได้เล่นคู่กันแต่ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ทางจอร์จินโญ่จะถูกเลือกก่อนอดีตแข้งบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งในขณะที่ทางเคอร์ติสโจนกับทางชดันชากิรีนั้นก็พร้อมลงช่วยทีมฐานะตัวสำรองส่วนแนวรับและก็ตัวผู้รักษาประตูนั้นไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ เทนอลิสเดอร์อาร์โนแบ็คขวาของทาง Liverpool ยังไม่ถอดใจเรื่องโควต้าฟุตบอลยุโรปในซีซั่นหน้าโดยตั้งเป้าทำเต็มที่เก็บทั้งหมด15แต้มจาก5แมตช์เดย์ส่งท้ายฤดูกาล 2020 แล้วคอยดูมาว่าตอนจบจะเป็นอย่างไรเพราะต่อให้ผิดหวังมันก็นับว่าพยายามสุดกำลังแล้ว โดยหงแดงอยู่ที่ 7 ของตารางคะแนนตามหลังเชลซีโควต้าแชมเปี้ยนลีกทีมสุดท้ายมากถึง 7 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัดโดยสัปดาห์นี้จะได้เล่น 2 นัดกับทางเซาแธมป์ตันในวันที่ 8 พฤษภาคมและก็แมนยูในวันที่ 13 พฤษภาคมซึ่งแน่นอนว่าแข้งวัย 2 ปีรายนี้ขอกด 6 คะแนนเต็มรวมถึงอีก 3 แมตช์เดย์ที่เหลือก็ท่องแค่แม่ 3 จากนั้นค่อยไปแช่งทีมในกลุ่มบนอย่างทางเลสเตอร์ซิตี้เชลซีและก็เวสต์แฮมและก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ให้สุดแข้งขาของตนเอง โดยเป้าหมายที่อยากจะให้มาเข้าทางเรานั้นจะสำเร็จหรือไม่นั้นหาใช่อยู่ในมือของเราแต่จำเป็นจะต้องพาตัวเองไปอยู่จุดที่ดีเผื่อว่าจะมีทีมกลุ่มบนสะดุดลื่นไปเราก็จะเข้าไปเสียบแทน ลองมองไปที่ปฏิทินแข่งขันของคู่แข่ง คุณได้แต่หวังว่าพวกเขานั้นจะทำแต้มหล่นบ้าง ส่วนเราที่จ้องอยู่นั้นก็พร้อมจะพรวดขึ้นไป แต่จะมานั่งรอวาสนาอย่างเดียวนั้นไม่ได้นะฮะ คุณต้องลงมือคว้ามันด้วยตนเอง และก็หวังจะทำแบบนั้น แล้วจะเข้าท่านะ ทั้งหมดที่เราทำได้ก็คือเก็บ 15 แต้มจากการเล่น 5 นัดสุดท้าย นั่นคือเป้าหมาย และเป็นเรื่องที่จะลงมือทำ หลังพ้นการดวลแมนยูคู่แข่งที่เหลือของทาง Liverpool คือครึ่งล่างของตารางคะแนนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เบิร์นลีย์และก็คริสตัลพาเลซนั่นเอง เจเกนคล็อปมั่นใจ 2 สตาร์ Liverpool จะกลับมาทำผลงานเจ๋งในซีซั่นหน้า หลังฤดูกาลนี้ยังทำได้ไม่ดีอย่างที่ทุกคนคาดคิดเอาไว้ โดยทางเจเกนคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool หวังเห็นเตียโกอัลคันตาร่ากองกลางชาวสเปนิชกลับมาโชว์ฟอร์มเยี่ยมในฤดูกาลหน้า หลังย้ายมาเข้าถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์ปีที่ผ่านมา แต่เจออาการบาดเจ็บรบกวน และยังไม่ได้ทำผลงานที่ดีเหมือนสมัยอยู่กับทางบาเยิร์นมิวนิกเลยนะ โดยกุนซือชาวเยอรมันได้เผยก่อนนำหงแดง Liverpool เปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับเซาแธมป์ตันในคืนวันนี้มาว่าติอาโก้นั้นเป็นนักเตะสำคัญเป็นอย่างมากมายสำหรับพวกเราแล้ว แต่เขาเข้ามาในฤดูกาลที่ยากลำบาก เขาเริ่มต้นได้ดี แต่จากนั้นก็บาดเจ็บ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ารำคาญนะ เพราะต้องใช้เวลานานในการรักษาตัวเขา ผมไม่คิดมาว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมจากเขาแล้ว แต่เรามั่นใจ 100% ว่าเราจะได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดจากเขาอย่างแน่นอน เพราะเขาเป็นนักเตะฝีเท้าระดับโลกนะ ในฐานะนักฟุตบอล เขาทำงานหนักมากมาย และมันเป็นเรื่องที่ดี เพราะคนนี้ได้กล่าวไว้ นอกจากนั้นคล็อปยังเชื่อมั่นว่าอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนกองกลางชาวเมืองผู้ดี จะเป็นนักเตะอีกหนึ่งรายที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลหน้า หลังจากที่ซีซั่นนี้เพิ่งได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ 2 เกมจากทั้งหมด 14 นัดที่ลงเล่น และก็ได้อยู่ในสนามแค่ 274 นาทีเท่านั้น โดยช่วงซัมเมอร์นี้มีความสำคัญต่อพวกเราทุกคนนะ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนนั้นทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อม ซึ่งสถานการณ์ของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก็สำหรับทุกคนด้วยนะครับ ผมมั่นใจและก็เชื่อมั่นในซีซั่นหน้าหรือเปล่านั่นเหรอ ใช่สิ ผมมั่นใจอยู่แล้ว คล็อปได้กล่าวทิ้งท้าย โดยทางเจอร์เก้นคล็อปกุนซือคนเก่งของทาง Liverpool ยืนยันมาว่าแนทฟิลิปกองหลังคนสำคัญหายดี จากการบาดเจ็บและก็พร้อมมีชื่อในการลงสนามในศึกฟุตบอลอังกฤษในวันเสาร์นี้ตามการรายงานจากทาง Anfield Watch นั่นเอง โดยนักใหญ่ชาวเยอรมันเปิดเผยมาว่ากองหลังวัย 4 ปีรายนี้กลับมาลงสนามร่วมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วในสัปดาห์นี้ และก็ชัดเจนมาว่าเขานั้นจะฟิตเต็มร้อยเมื่อในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา หลังจากที่ได้รับอาการบาดเจ็บและหายหน้าหายตาไปจากทีมในช่วง 2 เกมหลังสุดนี้ โดยสัปดาห์นี้ช่วยเขาได้เยอะอย่างแน่นอน เขากลับมาฟิตตั้งแต่เมื่อวันแล้ว โดยฟิลิปนั้นหายหน้าหายตาไปจากทีมในเกมที่ทาง Liverpool เสมอกับทางลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะ และก็นิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 1-1 ทั้ง 2 นัด และคาดว่าเจ้าตัวนั้นจะมีสิทธิ์ที่จะได้ลงสนามคู่กับทางโอซานคาบักในแมตช์ที่จะเจอกับทางเซาท์แธมป์ตัน ซึ่งพวกเขาต้องการ 3 คะแนนเป็นอย่างมากเพื่อจะลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีก สำหรับสถานการณ์ในขณะนี้หงส์แดง Liverpool นั้นรั้งอันดับที่ 7 ของตารางคะแนนมีทั้งหมด 54 แต้ม จากการลงสนามทั้งหมด 33 นัด ตามหลัง chelsea ทีมอันดับที่ 4 ที่แข่งมากกว่า 1 นัดอยู่ถึง 7 แต้มกันเลยทีเดียว และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ